ขอวิธีทำให้ ทำช่อง TikTok มีคนติดตามเยอะๆหน่อยครับ อันนี้มันอยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลายกับความสามารถของตัวเองบวกกับการค้นพบตัวเองให้เจอ อาจารย์ทำ TikTok ครั้งแรกคนดูแค่ 40-50 คน ไม่ได้เยอะเลยทำไปนั่งพูดนั่งบ่นไปเรื่อยๆแต่เราเป็นคนมีทักษะในการพูดเก่งอยู่แล้วนี่คือเรื่องหนึ่งแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนที่อธิบายขยายความอะไรได้แล้วทำให้คนฟังเข้าใจได้ แล้วก็ไม่น่าเบื่อ แต่ตอนหลังมาแรกๆอาจารย์ทำไงรู้ไหมอาจารย์ก็นั่งพูดจาอ่อนหวานไม่มีมึงไม่มีกูค่อยๆพูดเป็นยังไงบ้างจ้าทุกคนวันนี้สบายดีไหมมีความสุขกันดีหรือเปล่าพอเวลามันฟังแบบนี้พูดไปคนมันก็เบื่อ อาจารย์ก็รู้สึกตัวเองก็เบื่อเหมือนกันรู้สึกรำคาญตัวเองมันดัดจริตตอแหลเหลือเกินว่าเวลาพูดจามันไม่เป็นตัวเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยอยู่กับลูกน้องเก่าๆเราสมัยที่เราเคยทำงานประจำเราเคยอยู่กับลูกศิษย์เราสมัยที่เราเป็นหมอดูทำไมคนมันสนุกสนานวะอ๋อเราพูดเป็นกันเองกับมันนี่หว่าเราพูดความเป็นตัวเป็นตัวเองของเราอะแล้วมันรู้สึกสนุกลูกศิษย์ลูกหาเราก็มากลูกน้องบริวารเราก็มากเพราะเราคุยตลกเราคุยสนุก งั้นเอาตัวเองไปใส่แล้วกันคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยมันได้แล้วข้อมูลความรู้ในการให้ ทีนี้เราก็มาเป็นตัวเองข้อมูลยังธรรมดาอยู่ยังไม่ได้ไปขวางอะไรใครเยอะแยะพอเราพูดไปเฮ้ยคนเริ่มชอบคนเริ่มติดตามคนเริ่มเข้าใจแต่หลังมารู้สึกว่าเราปิดความจริงเกินไปหรือเปล่าวะเราต้องการบอกสอนธรรมะนี้เพื่อให้โลกมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักสัจจะความจริงของพระเจ้าว่าเฮ้ยคนในโลกเนี่ยมันมีความเห็นผิดมากนะแล้วเจตจำนงในการสอนธรรมะของเราจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อแก้ไขความเห็นผิดของคนในโลกให้มีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่หลักความจริงของพระเจ้าได้พอเราคิดอย่างนี้เฮ้ยเรากำลังทำคอนเทนต์ของตัวเองผิดวัตถุประสงค์ไปหรือเปล่าดังนั้นเรามีหน้าที่ในการเปิดเผยความจริงต้องซื่อตรงต่อธรรมไม่สนใจทัวร์ลงอ่ะโอเคงั้นเปิดเผยเลยอาจารย์ก็เลยเริ่มพูดเรื่องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนการดูดวงการพ่นน้ำหมากการบนบานศาลกล่าวไม่มีจริงในโลกเหล่านี้ก็เริ่มเปิดเผยเลยทีนี้คนก็ยิ่งชอบคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุผลว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองแม้ไปอ้อนวอนขอร้องยังไงมันก็ไม่มีทางได้ถ้าเราไม่ลงมือกระทำพอเวลาคนมันเริ่มเข้าใจมันก็เริ่มเสียเงินเสียทองน้อยลงไม่ต้องไปทำพิธีไม่ต้องเสียเงินไร้สาระเพ้อเจ้อสุดท้ายก็กลับมานั่งทุกข์ใจอยู่ดีเอาเงินไปเก็บเอาเงินไปใช้หนี้เอาเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันเหลือเงินเก็บตั้งมากมายไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับเรื่องพวกนี้ชีวิตมีความสุขชีวิตมีความสบายคนก็ติดตามกันมากมายมหาศาลวิธีการคือ เราต้องสื่อสารทุกอย่างด้วยความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองอย่าไปก๊อปปี้ใครเราจำไว้ถ้าเราก๊อปปี้เขา เขาเป็นเขาอยู่แล้วนึกออกป่ะ คนต้องการดูเพราะเป็นเขาไม่ใช่ต้องการดูเพราะเรา ดังนั้นถ้าเราไปก๊อปปี้เขาแล้วเราก๊อปปี้ได้เหมือนช่วงแรกมาดูตลกดีแต่ผ่านไปผ่านมาเราไม่ได้เป็นตัวตนจริงของเขาเขาก็เลิกติดตามเรากลับไปติดตามไอ้คนที่เป็นตัวตนของเขาจริงดีกว่าป่ะย่อมดีกว่า ดังนั้นเราต้องเป็นตัวของตัวเองสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาโดยความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองวันหนึ่งภาพลักษณ์นั้นมันจะเสียหายได้วันหนึ่งภาพลักษณ์มันจะเสื่อมได้แต่ถ้าเราอาศัยความสามารถของตัวเองเป็นตัวเป็นตนของตัวเองจริงๆไม่ได้สร้างภาพลักษณ์อะไรมันเป็นตัวตนของตัวเองอยู่แล้วเราจะไม่เหนื่อยในการทำคอนเทนต์นั้น อาจารย์เป็นตัวของตัวเองจะไปไหนอาจารย์ก็เป็นแบบนี้จะทำอะไรอาจารย์ก็เป็นแบบนี้อาจารย์จึงไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์อะไรใครรู้สึกว่าเฮ้ยต้องพูดจาดีๆให้คนมานับถือนะต้องพูดจาอ่อนหวานให้คนเนี่ยมานับถือศรัทธากราบไหว้นะไม่จำเป็นเลยเพราะอาจารย์ไม่ได้ต้องการคำกราบไหว้จากใครไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธาหน้าที่คือพูดไปตามความจริงถ้าเราพูดความจริงความจริงนั้นจะพ้นต่อความเพ่งพิสูจน์ของเราทำด้วยเจตนาดีเพื่อเอื้อประโยชน์ดีต่อสังคมคนจะติดตามเราเพราะเขาเห็นว่าติดตามเราแล้วเกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวเขาเองและกับผู้อื่นอีกมากมายเมื่อเขาเห็นว่าเราเป็นประโยชน์เขาจะแชร์ประโยชน์นี้ให้คนที่เขารักให้คนที่เขาอยากได้ยินได้ฟังเสียงเนี้ยโอกาสในการที่เขาจะแชร์ให้เราก็มีมากขึ้น เราเชื่อไหมอาจารย์ทำช่อง TikTok เนี่ย คนติดตามปัจจุบัน3 ล้าน 2อาจารย์ทำช่อง TikTok ของตัวเองเนี่ยช่องเดียวแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องเรียกว่าช่องภาคปฏิบัติช่องภาคปฏิบัติเนี่ยมีน้อยมากเพราะคนสนใจธรรมะจริงๆเนี่ยน้อย 300,000 300,000 กว่าคน แต่ช่องหลักเนี่ยจะเป็น3 ล้านคือช่องด่าเนี่ยเอาไว้ด่าอย่างเดียวเลยเนี่ย3 ล้านกว่าคนเห็นไหมคนมันชอบการด่าพอเวลาอาจารย์ทำช่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะมีช่องเดียวช่องเดียวเท่านั้นนะที่เป็นช่องจริง 3.3 3.2 ล้านคน ที่เหลือเนี่ยคนเอาไปตัดคลิปอาจารย์ตอนเนี่ยมันดังกันมากนะคลิปมันในดังกว่าคลิปอาจารย์เด็ก เวลาอาจารย์ไลฟ์สดนะอาจารย์เนี่ยขณะที่อาจารย์พูดอยู่ขนาดเนี้ยเชื่อไหมตอนเนี้ยมีคนตัดคลิปตอนเนี้ยเอาไปลงเรียบร้อยแล้วเร็วมากทั้งที่ช่องอาจารย์มันแคปหน้าจอใช้วิธีการแคปหน้าจอแล้วมันก็ตัดอัดหน้าจอไว้แล้วมันก็ตัดไปลงช่องตัวเองเร็วมากแต่ก็เป็นช่องใครช่องที่เป็น FC แฟนคลับเป็นช่องลูกศิษย์ของอาจารย์เองแต่อาจารย์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่องเขาเลยนะเขาเห็นประโยชน์เขาจึงเอาไปทำจน engagement มันขึ้นนะแล้วช่องติดตามเขาอะเกือบล้านคนนะ800,000 กว่าคนอย่างเงี้ยติดตามไวมากแล้วไวมากไวอาจารย์เนี่ยสะสมมากว่าจะได้ล้านหนึ่งนะใช้เวลาเกือบ2 ปีเต็มมันมาก้าวกระโดดช่วงประมาณเกือบปีสุดท้ายเนี่ยมันก้าวกระโดดมากมันไวมากขึ้นทีหนึ่ง2 ล้านคนอย่างเงี้ยไวมากช่วงที่ดังแล้วไปออกรายการโหนกระแสอย่างเงี้ยมันมาไวมากเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันไปเร็วมากมันเป็นไวรัลแล้วช่องต่างๆเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า1,000 ช่องอาจารย์จะบอกให้แล้วอาจารย์ไม่รู้จักบางคนอาจารย์ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าคือใครบางคนอาจารย์รู้จักว่าเป็นลูกศิษย์แต่อาจารย์ไม่เคยไปบังคับลงแบบนี้ลงนี้เขาตัดไปลงของเขาเองเพราะเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ คนไปเล่นอย่างเงี้ยดาราเอาอาจารย์ไปเล่นอ่ะ มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ย พอเวลาเข้าไปเล่นมีน้ำตกหน้าบ้านเป็นอะไรไว้เขาเอาไปเล่นกันดาราเล่นคนอื่นเห็นมันเป็นไวรัลเขาก็เอาไปเล่นบ้างเอาไปทำคอนเทนต์บ้างอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นคนก็ยิ่งรู้จักเราไปมากขึ้นเพราะเราเป็นตัวของเราเองแบบเนี้ยเราด่าของเราเป็นปกติทุกวันเนี้ยคนจะ เวลาอาจารย์จะด่าคนต้องมาขอให้อาจารย์ด่านะไม่ใช่ว่าอาจารย์เจอหน้าเขาแล้วด่าอย่างอาจารย์เจอดาราทุกคนนะเขาขออัดคลิปกับอาจารย์นะเขาขอให้อาจารย์ด่าเขานะไม่ใช่จู่ๆอาจารย์เดินเข้าไปยืนด่าเขานะใช่ป่ะเขาต้องขออาจารย์จึงด่านะบางคนเนี่ยเสียตังค์ให้อาจารย์ด่าเขาก็มีนะจ้างให้อาจารย์ไปด่าโดยเฉพาะก็มีนะ เพราะนั้น พอเวลาเราเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละการทำไวรัลให้เกิดขึ้นมันย่อมทำได้แต่ถ้าเราอาศัยไวรัลจากกระแสสังคมของคนอื่นเมื่อวันหนึ่งกระแสเขาดับ เราดับด้วยไหมเราย่อมดับด้วย ดังนั้นทุกวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ชอบด่าเสมอว่าเวลาคนเนี่ยด่าอาจารย์ในโลกโซเชียลเนี่ยด่าเยอะมากคนชมก็มีเยอะคนด่าก็มีเยอะ อาจารย์จะพูดเสมอว่าคนด่าเนี่ยอาจารย์ไม่เคยสนใจเลย เพราะอะไรเพราะเวลามันด่าเราเพราะเราอะดัง เมื่อวันหนึ่งมันด่าเราให้เราดับวันหนึ่งมันดับด้วยไหมมันย่อมดับด้วยเพราะมันด่าเราขึ้นไปดัง ไม่มีใครรู้จักพวกมันแต่มันรู้จักพวกเราได้พวกมันรู้จักได้รู้แล้ว มันรู้จักเราได้เพราะอะไรมันรู้จักเราได้เพราะว่ามันเนี่ยกำลังพูดถึงเราอยู่มันกำลังใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำจริงกำลังสร้างเหตุปัจจัยหลายๆอย่างอยู่เนี่ยเรากำลังรับรู้กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ได้มันก็กำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงเนี่ยหลายอย่างหลายประการมากมันจึงโด่งดังและมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ เพราะหน้าที่เราสร้างความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองเกิดขึ้นให้ได้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวเองให้ได้ตั้งใจในการขวนขวายทำความเพียรในการหาความรู้ความสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองทุกวัน กว่าอาจารย์จะดังทุกวันนี้ได้อาจารย์นั่งไลฟ์สดพับเพียบอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย มาตลอด2 ปีเต็ม2 ปีเต็มๆเที่ยงถึง4 โมงเย็น2 ปีเต็มทุกวัน ไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียวป่วยก็ไลฟ์สดไม่หยุดเลยเพราะจะต้องการสร้าง ความรู้ให้กับคนในสังคมเนี่ยมีโอกาสได้ยินได้ฟังหลักคำสอนจนวันหนึ่งการอดทนนั้นของอาจารย์เนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันอดทนต่อการเพ่งพิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าเราทำได้สำเร็จแล้วในวันนี้ จากเมื่อก่อนไม่เคยมีใครรู้จักอาจารย์ไม่เคยมีใครเชิญอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนเลยแต่ทุกวันนี้อาจารย์ออกบรรยายวันหนึ่ง3 งาน4 งานทุกวันไม่มีวันหยุดบางวันตั้งแต่ตี 3ต้องเดินทางไปบรรยายแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนของแต่ละวันก็มีอดตาหลับขับตานอนในทุกๆวันในการออกบรรยายทำโรงเรียนสถานที่ราชการหน่วยงานรัฐอะไรต่างๆนานาที่อาจารย์ไปทุกที่ที่ไปรันทุกวงการที่ไปได้ในทุกๆวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นผลความสำเร็จจากการลงมือกระทำด้วยกายวาจาใจสุจริตของตัวเราเองแม้จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ขนาดไหนแม้จะมีคนพยายามโค่นล้มอาจารย์ลงแค่ไหนมันก็โค่นล้มลงไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำตามแบบที่มันพูดอาจารย์จึงยังยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่มีใครเอากูลงได้เลยแม้แต่คนเดียว สิ่งเดียวที่เอากูลงได้คือลิฟต์เท่านั้น กูบอกเลย แค่นั้นเลย จริงนี่ไม่ได้พูดเล่นทุกวันนี้มันพยายามจะโค่นอาจารย์จริงๆแม้แต่ทนายดังระดับประเทศยังพยายามจะฟ้องร้องอาจารย์ด้วยซ้ำแต่ทุกวันนี้ก็ยังฟ้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำตามเหตุตามปัจจัยแบบนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาแบบที่เขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษ